นละอกล็อกเล็กเบลาไลส์ที่ติดลงมาวีกบบไม่ดีีสามลอกลอกเล็กที่ตดีสามทหนึ่งแล้ววีกบบไม่ถอดล็อกลกเล็ิทจ็ดลงซ้ายวค่ะ